안녕하세요 สวัสดีค่ะทุกคน
อันยองด้วย
วันนี้นะคะก้าวไปกับเมียวพามาเที่ยวนอกเมืองโซล เราอยู่กันที่
ไม่รู้โพหังโพหัง
โพฮังอยู่กันที่ไหนคะ
โพฮังครับโพฮัง
เมืองที่มีทหารหล่อที่สุดในเกาหลี
จุ๋ย
บอกเลยบอลนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าเมืองโพฮังเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังตามมาเลย นี่นะคะทุกคนเราอยู่กันที่ตลาดปลาโพฮังนะคะจะบอกว่าโคตร local มากๆ ออกมาก็คือมีหอยมีปลา มีอาหารทะเลหลายอย่างมากๆ ที่เราไม่เคยเห็นที่ไทยเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าที่นี่อาหารทะเลมันต่างจากบ้านเรายังไง แต่จะบอกเลยว่ากลิ่นนี้คือใช่เลยอะตั้งแต่ในลิฟต์แล้วแบบมันเป็นกลิ่นอาหารทะเลที่แท้จริง และเป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ snow crab ค่ะทุกคนเราจะมากินปูหิมะตัวยักษ์กันนะคะจะเป็นปูหิมะของเกาหลีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันไปตามล่ากินกันดีกว่าค่ะ เดินเข้ามาในตลาดนะคะสองข้างทางเนี่ยก็จะมีแบบร้านซีฟู้ดสดๆเนี่ยแล้วแบบว่าทุกอย่างอ่ะมันยังว่ายน้ำอยู่เลยอะทุกคนมีให้เลือกแบบทั้งสองทางนะคะ ทุกคนตลาดนี้เป็นตลาด seafood market ที่แบบใหญ่มากจริงๆค่ะทุกคนเดี๋ยวดูนะเนี่ยอย่างดูดิเห็นไหม น้องปลาก็คือทุกตัวก็คือ ยังมีชีวิตอยู่ แล้วบอกว่าไฮไลท์เด็ดของที่นี่ก็คือปูนะคะ ทุกคนปูเนี่ยมีทั้งหมด 4 ประเภทนะคะ ทุกคนมีแบบสีต่างๆกันนะคะ มีไซส์ที่ต่างกันนะ มีไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะคะ แล้วก็ที่เห็นเนี่ยอย่างปลาไอ้หูอย่างปลาอันเนี้ยก็คือจะเป็นแบบปลาแบนๆนะไม่รู้ปลาอะไรคล้ายๆปลาลิ้นหมาบ้านเราแต่ว่าทีเด็ดอยู่ที่นี่ค่ะทุกคน ดู มันไม่ใช่ปู มันไม่ใช่ปูธรรมดา มันคือปู อันนี้ปอ อันนี้ปอ อันนี้ปู อันนี้ปอ อะไรกูพูดอะไรก่อน เราเดินออกมาจนถึงสี่แยกนะคะ ทุกคน ตอนนี้เราก็กำลังดูอยู่ว่าเราจะกินที่ร้านไหนดีนะคะ ทุกคน แล้วก็ดูทรงดูฮวงจุ้ยดูโหงวเฮ้งแล้ว พี่เขาก็กำลังไปดูว่าจะกินร้านไหนดีต่อราคาคุยเมนูอะไรอย่างงี้นะคะทุกคน แต่จะบอกว่าปูใหญ่มาก นี่โอ้โหใหญ่มาก ฉันจะกินเธอ ล่อลวงกรุ๊ปเราอยู่ว่ากินไหมจ้ากินไหมจ้าทำสดๆเลยนะจ้ามาเลยจ้า แล้วทุกคนก็เดินเข้าร้านไปตามระเบียบ ตามค่ะทุกคน
เดี๋ยวเราจะมากินร้านนี้กันค่ะ
เป็นไง โดนหลอกเข้าไปแล้วเรียบร้อยเขาบอกว่าอะไร
เพราะว่า เขาเชียร์แขกเก่งมากค่ะ
อ๋อ นั่นนะคะทุกคน
ก็คือฟังไม่ออก
ก็คือฟังไม่ออกเขาหลอกๆก็เข้าไป แต่ว่าเราดูแล้วว่ามีอาหารทะเลแปลกๆเยอะมากนะคะ มีปู มีหอยประหลาด นี่ มากมายไก่กองเดี๋ยวมาถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะอู้น่ากินไปหมดเลยมันปีนขึ้นมาด้วยอะทุกคน ดูมันปีนขึ้นมา สดจริงของแท้ 안녕하세요 วันนี้นะคะเราอยู่ที่โพฮังชุงโดชิดะ right โพฮังชุงโด market นะคะ ซึ่งเป็นตลาด market ที่เป็น fresh seafood street นะคะ ในเมืองโพฮังนะสองข้างทางที่คุณเห็นเนี่ยนะคะ ก็จะเต็มไปด้วยร้านค้าเต็มไปหมดเลย แล้ว king crab ก็คือไฮไลท์ของที่นี่ค่ะทุกคน อันนี้นะคะทุกคนก็คือ king เป็น crab ที่เป็นปูที่มาจากรัสเซียนะคะ แต่ตัวปูนั้นก็จะตัวใหญ่มาก ตรงนั้นก็จะเป็น ปูยักษ์นะคะทุกคนหรือว่า king crab ที่เป็นปูรัสเซียนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นปู Korean นะคะปูเกาหลีก็คือจะเป็นสีส้มๆแบบนี้นะคะทุกคน ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาลองทานกันดูนะคะ ร้านอาหารสองข้างทางเนี่ยนะ ก็จะขายเป็นเซตนะคะ ถ้ามาหลายคนก็คือจะมี king crab มีปูรัสเซีย มีปูเกาหลี แล้วก็มีเครื่องเคียงต่างๆนะคะ แล้วก็มีปลาสดๆ และซีฟู้ดอื่นๆ ที่ให้ทุกคนได้ enjoy กันนะคะ นี่ก็เป็นหนึ่งไฮไลท์ของโพฮังที่ถ้าใครมาที่นี่นะคะ ห้ามพลาดเลยนะคะ ห้ามพลาดต้องมาให้ได้นะคะทุกคน แล้ววันนี้นะคะเราอยู่กันที่ร้าน Three Brothers นะคะ นี่ก็คือมีผู้ชาย 3 คนนะคะ Three Brothers นะคะแล้วก็อยู่เป็นร้านซีฟู้ดที่อยู่ในโพฮังฮุงแด market นี้นะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันว่า Three Brothers เนี่ยจะอร่อยเหมือนที่เขาโฆษณาหรือเปล่า นี่นะคะทุกคนอาหารมาเสิร์ฟแล้วก็ค่อยทยอยมานะคะ ก็ที่นี่ก็จะเป็นอาหารเซตเนาะในหนึ่งเซตก็จะมีหลายอย่างเนาะนี่ค่อยๆมา
ทำไมเขาทำไว
ในเซตของเรานอกจากจะมีปูยักษ์แล้วนะคะ ด้วยความเกาหลีเกาใจมันก็ต้องมาพร้อมกับเครื่องเคียงสุดอลังการปะล่ะดูกันนะว่ามีอะไรบ้างอ่ะขอให้ทุกคนช่วยกันบอกนะคะ อันนี้คือปลาหมึกยักษ์ใช่ไหมปลาหมึกเหมือนแบบแร่ใช่ไหมอันนี้คือเราคิดว่ามันคือปลาหมึกแต่มันคือบุก <laughs> ส่วนอันนี้คืออะไรคะคุณวันหอยเม่นหรือเปล่า
หน้าเหมือนอูนิจังเลยครับ
เหมือนอูนินะอูนิใส่อัลมอนด์หรอหรือยังไง
เงาะ
มันคือเงาะครับมันคือเงาะ
มันคือเงาะบ้านเรานั่นเองนะคะทุกคน
มันคือเงาะ
โอเค
นี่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 จานนี้จานนี้
มายังไงมายังไงก่อน
นี่นี่นี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเนี่ยนี่ก็จะมีกิมจิเนาะหอยเชลล์อะไรอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ
อันนั้นไม่รู้เอาหอยอะไรก็ไม่รู้
หอยอะไรสักอย่างนะ นี่ import จากไทยแลนด์หรือเปล่า
ดักแด้เหรอ
เขาเรียกว่าอะไรนะ
ตัวอะไรนะหน่อ
ดักแด้
ดักแด้ดักแด้
ดักแด้
ถั่วปูดอง ใช่ไหมนี่ปลาดิบแล่กันสดๆตรงข้างหน้าเลยเนาะ มีปลา
แล้วก็อันนี้อะไรนะย
ย่าง แล้วก็อันนี้
ยำปลาอะไรนะ
ำปลาดิบครับ
เฮ้ย อันนี้ดูดี น่ากินมาก อันนี้คือยำปลาเกาหลี ดูนี่เกาหลีเกาใจป่ะพี่ปอ อื้อหือ เอาเก้าอร่อยไหม
อืม ดีดีดี
นี่มันคือสับปะรดทะเลค่ะทุกคนหน้าตาประหลาดประหลาดเหมือนคนกินไหมไม่ คนกินน่ารัก เป็นยังไงคะสับปะรดทะเล
อืม
สำลักจริง
รสชาติเหมือนตอนสำลักน้ำทะเลครับ
สภาพ
สดสดไหมคะ สดไหม
สด สดกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
นี่นะคะเขาก็มาแกะปูให้เราด้วย
อันนี้จะเหนียวเหนียวอันนี้กรอบกรอบ
ปูดองเกาหลีของแท้
น้ำปลาเดียวกันบ้าง
เอาชิ้นเล็กๆกว่า
อันนี้คือบุกหรือเปล่า บุกหรือเปล่า
โอ้ย
บุกหรือบึก
บุกหรือบึก
หรือบอลมันลื่นมาก คิดไม่ออกอ่ะ
โอ้ย อืม
เป็นไงคะรสชาติ มันคือบุกใช่ไหม
คิดอยู่ ดูหน้าดูหน้า
อืม
มันเป็นยังไง
ก็น่าจะเป็นบุกมั้งครับอืมคิดว่าน่าจะบุกน่าจะบุกน่าจะบุก
จริงเหรอมีกลิ่นคาวทะเลไหมคะ
ไม่มีครับอันนี้
อ๋อ
เหมือนกินวุ้น
ไม่เหมือนสำนักน้ำทะเลนะ
เหมือนกินวุ้น
ทำไมมันไม่สุกวะ
ผมไม่เคยกินบุกอะ
อะไร คาราบันยอ ปูที่เรารอคอยนะคะ รัสเซีย2เกาหลี1อะไรจะอร่อยกว่ากันนะ
มีกันตั้ง
ไม่มีไข่นะปูเนี่ย
ถุงมืออ๋อนี่ไงถุงมือถุงมือ
นิดนึงนิดนึงนิดเดียว
วิธีการกินปูของที่นี่นะคะทุกคนเขาก็จะให้ถุงมือแบบนี้มานะแล้วก็จะมีส้อมคิ้วๆแบบนี้ นี่ส้อมมีรูปปู เล็กๆเอาไว้แคะปูและความน่ารักก็คือปูอ่ะเขาแบบเฉือนมาแล้วนะคะ
ไม่เหมือนที่ เหมือนตอนที่เราไปกิน เดี๋ยวไปซูมอันนั้นเรากินอะไรขิงแคะใช่ไหม
ก็คือทานไม่ยากนะคะทุกคนเดี๋ยวเราลองดูสิมันมาแบบร้อนมาก
ใหญ่มากนี่นี่เอามาดูว่ามันคำเท่าไหร่
ร้อนมากเลย นี่ โอ้
ใหญ่มาก
ใหญ่เท่าหน้าเลยอะ
อยากมีส่วนร่วม
ปลาเมื่อกี้นะคะทุกคนเหลือแต่ซากนะคะ แต่ว่าหัวมันเนี่ยเขาเอามาทำซุปจ้า ซุปร้อนๆซุปหัวปลาหม้อไฟช่องนนทรีหรือเปล่า
เหมือนมาก
เหมือนไหมเหมือนไหม
เหมือนอยู่นะ เอาเพิ่มกันเลย
เหมือนกินปูไม่แพ้ปูกระเบน
ส่วนมันปูนะคะ หรือว่าตรงกระดองของปูเนี่ยเขาก็จะเอามาผัดกับข้าวกับสาหร่ายแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีสาหร่ายไม่ใช่เกาหลี น่าจะกลมกล่อมมากเลยนะ โอ้โหพี่บอลนะครับ
เหมือนอาจารย์ยิ่งศักดิ์ปะ คน
เป็นยังไงบ้างครับพี่บอล
อืม มาชิเชยมาชิเชย
แปลด้วยครับ
มาชิโซอยู่
อร่อยครับอร่อย
อร่อยมากครับ มันกรุบๆนะครับ อันนี้
อืม
เหมือนเชฟปอกเชฟกระป๋อง
มัน
กระป๋อง
เนี่ย ดูมันนะมันทำอย่างเงี้ยมึงอย่างเงี้ย เดี๋ยว ไปหนีเนาะ
จับแบบเขาอะ จับได้อย่างมากมันก็หนีบ
ไม่เอาอะกลัว
อย่างมากมันก็แค่หนีบ
พี่เราไม่เอาไม่เอาไม่เอากลัว
เร็ว
ไปน้อง เอาลูกนิ่งตัวให้ได้ไหม
ๆได้ได้ ทำหน้าดีๆสิ
มันน่ากลัวมึง ซีฟู้ดของที่นี่นะครับนี่หน้าตาอย่างนี้นะครับขายเป็นขวดๆเลย และเราก็มาถึงจุดที่2ของการเที่ยวโพฮังของเรานะคะ ซึ่งจุดนี้ชื่อว่า อิกาลิ Observatory ค่ะ ตามรอยซีรีส์ดังที่เมืองโพฮังนะคะ นี่คืออิกาลิ Observatory ค่ะ เราก็ขับรถมาประมาณ 20 นาทีนะคะ จากตรงตลาดปลาเมื่อกี้ที่เราทานข้าวกัน เราก็จะมาถึงจุดนี้ ซึ่งจะบอกเลยว่าวันนี้อากาศดี fresh มาก และที่สำคัญนะ ตรงนี้เนี่ยเป็นไฮไลท์มากๆ เพราะว่าประภาคารสีแดงมันสวยทุกคนตัดกับแบบดู background สีฟ้าสดใสนะ ใครไม่มาเนี่ย มาถึงโพฮังแล้วไม่มาตรงนี้เนี่ย เสียดายมากเลยนะคะ และนี่ก็เป็นที่ที่หนึ่งนะคะ ที่เขาเอาไว้ถ่ายซีรีส์เรื่องเด็ดเรื่องดัง เดี๋ยวแมวพาไปดูนะ ว่ามันคือเรื่องอะไร เห็นปอบอกว่าเป็นเรื่อง เลขาอะไรประมาณเนี้ยเมียวก็ไม่แน่ใจเดี๋ยวพาไปดูดีกว่าค่ะ โอ้ยข้างล่างก็จะเสียวๆหน่อยนะทุกคน ประหนึ่งว่าเรามาเจอหัวหน้าฮงแล้วนะคะ นี่คือคาเฟ่ทุกคน คาเฟ่ที่หัวหน้าฮงมาทำงานนะคะทุกคน แต่ว่าเรามาถึงแล้วก็คิดว่าเราจะเข้าไปกินกาแฟสักหน่อยนะคะทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวแม่พาไปดูข้างหลังค่ะว่า สิ่งนี้มันกินกาแฟได้ไหมนะ คาเฟ่ คาเฟ่หัวหน้าฮงจ้า คาเฟ่แบบใด คาเฟ่แบบใด ดูซิเราจะเจอหัวหน้าฮงไหม ก๊อกก๊อกก๊อก หัวหน้าฮงเต็มเลย เป็นฉากนะจ๊ะ บอกก่อน อีกร้านที่ห้ามพลาดนะคะ ถ้ามาโพฮังนี่คือร้านกาแฟโอเบรเมน โอเบรเมน นี่คือคาเฟ่ร้านโอเบรเมนนะคะ จะบอกว่าเป็นคาเฟ่ที่ใหญ่มากค่ะทุกคน แล้วก็มีขนมปังให้เลือกเยอะมาก แล้วก็มีจุดถ่ายรูปเยอะมาก แล้วก็มีของเล่นของใช้ขายเยอะมากด้วย จะบอกเลยว่าใครมาโพฮังแล้วไม่ได้มาโอเบรเมนนะถือว่าโคตรพลาดโคตรพลาด เดี๋ยวเราไปดูอาณาจักรของกินกันมันน่ากินมาก วิธีการก็คือเราก็จะมาหยิบ ตรงนี้นะคะทุกคน แล้วเราก็จะไปเลือกขนมกัน เลือกขนมเลย เสร็จแล้วเราก็จะเอาไปจ่ายตังค์ตรงนู้น โน่นจ่ายตังค์นะคะทุกคน แล้วก็เดินไปกินข้างบนได้ อันนี้ก็เป็น best of best นะคะ เป็น frankfurter ขนมนะคะ น่าทานมากเลย แล้วก็อันนี้ที่เล็งไว้อีกอันนึงนะ อันนี้เป็นขนมปังกระเทียม honey garlic ดูดิ อันนี้ก็อยากกินนะ อันนี้มันเป็นเหมือนขนมปังเกลือที่แบบเป็น butter red bean คืออยากกินไปหมดเลย ทำไงดี อยากกินทุกอย่างเลย อันนี้เราเอาไปแล้วนะคะ best of the best นะคะ แล้วก็ขนมปัง garlic เดี๋ยวไปแบ่งกันทานกับเพื่อนๆ แล้วก็อันนี้อยากจะให้ดูว่าเขาใช้ของดีมากทุกคนนี่คือ ciabatta นะคะ ที่มากับ olive oil และก็ เนยอย่างดีอร่อยมากๆ โอ้โห เลือกไม่ถูกไปเลย น่ารักสุดในร้านเราว่าคือเจ้าเหมียวตัวนี้นะคะ มันคือชูครีม ความ cute ไม่ได้มีแค่นี้นะทุกคนดู หางน้องเป็นรูปหัวใจเกาหลีเกาใจกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กแล้วก็อันนี้นะคะเป็นกาแฟส้มนะคะ ก็จะเป็น signature ของร้านนี้ Best of the best เราสอยมาแล้ว 2 อัน อันนี้จะเป็น frankfurter นะคะ แล้วก็มี garlic honey bread อันนี้เป็นเหมือนแบบ bacon potato something ที่แบบว่าเห็นแล้วน้ำลายย้อย มีเล่นเรือใบด้วยนะ เมื่อกี้แอบเห็น คุณบอลคะวันนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ
สะพานโพฮัง Space Walk ครับ
โอ้ Space Walk อะค่ะ
อยู่ไหนวะ
มันเป็นไฮไลท์ของเมืองนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ สร้างโดยบริษัท POSCO
อ๋อ นี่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 ทางขึ้นนะคะทุกคน
หรือมีอีกชื่อหนึ่งว่า POSCO Space Walk
POSCO Space Walk เราต้องเดินขึ้นไปสูงแค่ไหนคะเนี่ย
เดี๋ยวเรามาดูกันครับ
โพฮัง Space Walk เนี่ยนะก็เป็นไฮไลท์ของเมืองโพฮังเลยนะคะ โพฮังเป็นเมืองที่ติดกับทะเลนะคะ เป็นเมืองชายทะเล เมื่อกี้เราก็ไปหลายที่ในโพฮังแล้ววันนี้เราก็จะมาจบกันที่ โพฮัง Space Walk ทำไมมันเหนื่อยอะเพิ่งเดินขึ้นมาแป๊บเดียวเหนื่อยแล้วทำไมมันเหนื่อย
ยังไม่ถึงครึ่งทางเลย
เฮ้ย มันเอาเรื่องอันเนี้ย
เนิน ยังไม่ทันได้เริ่มเลยนะอันเนี้ย อันนี้แค่ intro
Intro ก็เหนื่อยแล้วอะ สภาพ เหนื่อยอะแก
แค่นี้ก็เหนื่อย
ไม่ใช่เรื่องเล่นๆ
ยังไม่ได้เริ่มขึ้น อันนี้เรายังไม่ได้เริ่มบันไดขั้นแรกเลยนะ หมดแรงแล้ว
เฮ้ย จะถึงยังอะ
<laughs> ยังไม่ถึงไอ้นั่นเลย
ยัง ถึงทางขึ้นเท่านั้น ของแท้ ของแท้ ของแท้เลยครับ เฮ้ย เฮ้ย อะไรกันครับเนี่ย เนี่ยค่ะเราก็ไต่เขาขึ้นมานิดนึง แล้วก็จะมาถึงทางขึ้นของโพฮัง Space Walk ทุกคนดู เหมือน roller coaster ไหม แต่มันไม่ใช่ roller coaster นะ มันคือทางเดินเหมือนสกายวอล์กแต่มันเป็น Space Walk เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันว่ามันจะหวาดเสียวแค่ไหน เฮ้ย กลัวตก ขออนุญาตไม่ถ่ายต่อนะคะ เพราะว่ากลัวตกมากนะ จุดนี้คือขาสั่นมากทุกคน มันน่ากลัวมาก
มันน่ากลัวอยู่
Welcome to Pohang. This is the space walk of Pohang. เราขึ้นมาในช่วงเวลาที่ golden time มาก ๆ นะคะ เมื่อกี้แบบว่าพระอาทิตย์ตกสวยมากเลยค่ะ แต่จะบอกเลยว่าเสียวมากเช่นกัน ขอทราบความรู้สึกคุณบอลหน่อยครับ เป็นยังไงบ้าง ขึ้นมาถึงวันนี้
ขาสั่น
<laughs>
ขึ้นแล้วไม่กล้าลงแล้วตอนนี้
เออ มันโยกเยกเหมือนมีใครแกล้งเรา
<laughs> ดู แล้ว ดู เราต้องเดินลง
เออว่ะ
เราม้วนขึ้นไปอีกตรงนู้นอีกครับ
โอ้ my god <laughs> มันก็จะดึงๆอย่างนี้ไปตลอด สภาพ สภาพ สภาพคนแก่
แต่มีตรงนี้ที่ไปต่อไม่ได้
เออ ใช่
อ้าวทำไมสองคนนั้นเดินกลับมาล่ะ
จริงๆที่เราอยากรู้ ก็คือเราอยากรู้ว่าไอ้ตรงนี้มันขึ้นยังไงนะที่เห็นในรูปแล้วมันเหมือน roller coaster
ใช่
สรุปก็คือมันหลอกเราแต่มันขึ้นไม่ได้แต่ตรงนี้เขามีทางปิดห้ามขึ้น เพราะว่าขึ้นไปก็จะแบบว่าตีลังกาเด้อเป็นไง โพฮังนะคะ ทุกคนใครมาเกาหลีนะคะ เบื่อโซลนะ มาอีกนิดนึง เราจะเจอเมืองชายทะเลสุดชิค แล้วก็มีที่ให้เราไปเที่ยวแปลกๆมากมายนะคะ อย่างเช่น Space Walk ที่นี่นะคะ คิดว่าเป็นสิ่งที่แบบ must see must go มากๆเลยนะคะ ก็
ทำไมเดินอ๋อ
ก่อนจะจากกันไปสำหรับคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามก้าวไปกับเมียวข้างล่างนี้ด้วยนะ แล้วเดี๋ยวเมียวจะพาไปเที่ยวที่ใหม่ๆ แจ่มๆอีกหลายๆที่เลย บ๊ายบาย จะบอกว่าวิวข้างบนนี้นะคะ ก็สวยมากๆเลยนะคะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยก็คืออยู่เมืองชายทะเลเนาะแล้วก็เหมือนแบบเป็นเมืองท่าพอ sunset แล้วว่าเขาก็เริ่มที่จะเหมือนแบบว่าเปิดไฟในเมืองเนาะนี่อยู่ที่ขอบฟ้าตรงทะเลตรงนี้นะคะ แล้วก็ด้านนี้เนี่ยก็จะเป็นเหมือนแบบป่านะคะ ก็แบบ ดูอุดมสมบูรณ์ดูสดชื่นดูเป็นเมืองที่แบบ น่ามาเที่ยวค่ะ ชอบมากๆเลยค่ะโพฮัง ทุกคนแล้วมันเป็นตอนกลางคืนแล้วว่าแล้วเขาเปิดไฟแล้วมันสวยดู มันสวยไปอีกแบบนึงนะ เราว่าเราแนะนำนะ ถ้าคนจะมาตรงนี้นะ มาช่วง sunset น่าจะดี เพราะว่ามันจะได้ feel กลางวัน sunset แล้วก็ได้ feel แสงแบบนี้ด้วยอ่ะ ดูดู สวยมากนะทุกคน ทะเลโพฮันตอนกลางคืนนะคะ ตอนนี้หลังจาก sunset แล้วสวยมากมากเลย มิวคิดว่าถ้าเกิดใครจะมา Space Walk ตรงนี้นะ อยากจะแนะนำว่าให้มาช่วงแบบใกล้ๆ sunset เนาะ เราจะได้วิวที่มันเป็นแบบ กลางวัน sunset แล้วก็กลางคืน ก็จะเปิดไฟแบบนี้คือสวยมาก หลังจากจบ trail แล้วนะคะทุกคนเราก็ต้องมาทำความสะอาดรองเท้ากันนะรู้สึกว่าดีเดือนหน้า ยังไงอะ
กดได้เลยหยิบออกมาแล้วก็ มันจะมีที่บีบ
นี่นี่นี่ นี่นี่นี่เหมือนที่เติมน้ำมันเลยแล้วก็กดนี้ โอ้ย
รองเท้าใหม่นะคะ
เท่มาก
เปิดประเดิมด้วยตลาดปลาและ
เท่มาก
ภูเขา
เป่า เจียมยอดเลยเจียมยอดเลย นี่นะคะเราก็ไปเที่ยวโพฮังกันมาอย่างสาสมใจ เป็น one day trip ที่ออกจากโซลไปนะคะ วิธีการเดินทางของเราก็คือเรานั่งรถไฟ KTX นะคะ ซึ่งนั่งจากโซล station มาที่โพฮังนะคะ แล้วเราก็เช่ารถเนอะ เช่ารถต่อขับกันไปเรื่อยๆนะคะ ก็จริงๆเป็น one day trip ที่กำลังดีนะคะสำหรับโพฮังนะคะ ใครก็อยากตามนะคะก็ KTX เลยค่ะ จากโซลไปโพฮัง เช่ารถต่ออีกนิดนึง แล้วก็กลับเราออกกันมารอบเมื่อเช้ากี่โมงนะ
6:40เท่าไหร่
เออ6:40สักอย่าง แล้วก็เรากลับ
ใช้เวลาเดินทางประมาณ2
รอบทุ่มครึ่ง
ชั่วโมงครึ่ง
เออ2 ชั่วโมงครึ่งก็ถึงแล้วค่ะ